เมื่อใส่น้ำใส่คอลลาเจนลงไปแล้วใช่ไหมคะ ก็เขย่าเลย กลิ่นหอมมากเลยอะ อืม เติมความสดชื่นนะคะ หอมมากเลยค่ะ อื้อหือ รสชาตินะคะ เหมือนได้ดื่มน้ำผลไม้เลยนะคะ แล้วกลิ่นเนี่ยหอมมากเลยนะคะ เป็นคอลลาเจนที่ไม่คาวนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเรามีผิวที่อ่อนเยาว์ ผิวที่แข็งแรงนะคะ ผิวที่สุขภาพดีนะคะ ถ้าสนใจสั่งซื้อที่ครูมาได้เลยนะคะ หนึ่งกล่อง หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ บรรจุ สิบ ซองนะคะ ทีมเดียปัดค่ะ